มากเลยเด้ ทักทายทุกท่านด้วยจ้านะครับผมเนาะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ คอยมาแต่ปลาตะเพียนนะแม่ปลาตะเพียนมันตัวใหญ่ ปลานี่น้อยบ่ค่อยนี่นะ คอยมาแต่ปลาที่มันบักใหญ่บัดน่ะดูนะ ดูตีน้ำมันนะ ตีคักตีแน่ ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ เมื่อกี้ มีผู้บ่าวถามหาอยู่ว่าผู้สาวหายไปไสวะ เมื่อกี้เห็นมีผู้บ่าวมาถามหาอยู่เพิ่น เดี๋ยวมาค่ะคุยเรื่องงานแป๊บหนึ่งโอเคโอเคครับพี่ไม่เป็นไรจ้ะ คุยเรื่องงานไปก่อนจ้า ขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่ทุกท่านจ้า ดูเขากระโดด ดูเขากระโดดนะน่ากลัวน่ากลัว นะฮะ ปลานิลเนี่ยนะฮะปลานิลเนี่ยตัวหนึ่งก็ประมาณ ก็ประมาณสักสี่ สัก5 ขีด6 ขีดนั่นแหละ เก็บครึ่งโล ครึ่งโลอ่ะครึ่งโลกว่านะตัวละครึ่งโลกว่า นะตัวละครึ่งโลกว่าแต่ปลาไอ้นี่ดินะฮะปลาตะเพียนเนี่ยนะฮะตัวหนึ่งโอ้โห ตก2 โลได้มั้ง3 โลนะครับ เท่าที่เห็นนะ โตบักใหญ่ปานนั้นโอ้ยปลาทับทิมปลาทับทิมก็ใหญ่นะปลาทับทิมอ่ะ สะออนปลาทับทิมนะอย่างนี้ปลาทับทิมได้ไหม โอ้โหปลาทับทิม นี่ปลาทับทิมมันอยู่ด้านหน้านี่โอ้ย เห็นบ่ ปลาทับทิมนี่กำลังเลยแหละนะฮะกำลังเลยแหละนะฮะ ที่เขาขายทั่วไปนั่นแหละ นะฮะปลาทับทิมนะฮะตัวกำลังพอดีแล้วแหละนะฮะอย่างน้อยก็ถ้าย่างขายก็ตัวนึงก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ100 120 120 120 130ป่ะ นะฮะปลาทับทิมอ่ะนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะถ้าลองถ้าว่า นู่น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 โอ้โหปลายี่สก นะฮะปลาตะเพียนนะฮะ ตัวนั้นโอ้โห5 โลขึ้นนะ นะฮะ ตัวเขากำลังกินตัวเขากำลังเนี่ยน่ะ ทางตลาดต้องการนั่นแหละนะปลาทับทิมเนี่ยนะถ้าที่มองดูนะ ตัวขนาดนี้แหละกำลังตัวนึงก็120อ่ะนะครับไปย่าง อะไรไปทำย่างเกลือย่างเกลือแล้วทำไอ้นั่นน่ะนะอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ หมกเกลือหรืออะไรนี่แหละนะครับ นะครับ อือหือ ผมว่าขึ้นมา คราวนี้เนี่ย ขึ้นมาคราวนี้สงสัยต้องมีคนบาดเจ็บมั่งแหละนะฮะถูกปลาชนนะฮะ ดูนะปลาตะเพียนนะ สะออนจริงๆแล้วผมไม่ได้ จริงๆแล้วผมไม่ได้สะออนปลาไอ้ปลานิลหรอกนะ นะฮะ ผมจ้องปลาเนี่ยนะปลา ไอ้ ปลาไอ้นี่นะนะฮะ ปลาตะเพียนนะฮะ ผมสะออนนะสะออนนะฮะสะออนปลาตะเพียน ตัวมันใหญ่ไงนะตัวมันใหญ่นะครับ สะออนปลาตะเพียน นะฮะดูเลย ถึงก้างเขาจะเยอะนะแต่ว่ามันสะออนจริงๆนะนะฮะ